พวกเขาไม่สามารถทำประตูได้แม้แต่ลูกเดียว และพวกเขาก็ยังแพ้ไปด้วยสกอร์ สี่ต่อศูนย์ ให้กับ พี เอส จี และนี่ไม่ใช่วันของบาร์เซโลนาอย่างแน่นอน มันเป็นผลงานที่น่าอาย และยิ่งแปลกไปกว่านั้น เมื่อโค้ชของพวกเขาพูดในงานแถลงข่าวหลังจบเกมด้วยความมั่นใจอย่างเหลือเชื่อ ในทีมที่เพิ่งแพ้มา สี่ต่อศูนย์ ว่าหากคู่แข่งสามารถยิงเราได้ สี่ ลูก ในแมตช์หน้า เราก็จะยิง หก ลูกให้ดู หลายคนหัวเราะเยาะ เพราะฟังดูแล้วมันไม่มีทางเกิดขึ้นได้เลย อธิบายก่อนว่าในรอบน็อกเอาท์ของยูฟ่าแต่ละทีมจะแข่งกันเอง สอง ครั้ง ทั้งเหย้าและเยือน และคะแนนรวมใน สอง แมตช์จะกำหนดว่าทีมใดจะผ่านเข้ารอบ ไม่เคยมีทีมใดพลิกสถานการณ์จากการตามหลังอยู่ สี่ศูนย์ ในแมตช์แรก ในประวัติศาสตร์ของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก ดังนั้นเมื่อบาร์เซโลนาและ พี เอส จี กลับมาที่แคมป์นู สนามของบาร์เซโลนา ฝูงชนมีความหวัง แต่ก็เตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่จะเป็นจุดจบของโอกาสสำหรับบาร์เซโลนาที่จะไม่ได้ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศ ขนาดผู้ประกาศยังบอกก่อนแข่งเลยว่าถ้า พี เอส จี ไม่ผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศในคืนนี้ นี่คือแมตช์ที่เราจะพูดถึงกันอีกยาว อย่างไรก็ตาม สอง นาทีแรกของแมตช์นี้ชัดเจนแล้วว่าบาร์เซโลนาจะไม่ยอมล้มโดยที่เขาไม่ได้สู้ พวกเขายิงประตูแรกของเกมได้อย่างรวดเร็ว และกองเชียร์เจ้าบ้านก็โห่ร้องด้วยการสนับสนุน แต่หลังจากประตูแรกก็ยากที่จะหาอะไรมาชดเชยได้ จนกระทั่งก่อนจบครึ่งแรก พวกเขายิงได้อีกหนึ่งประตู จากนั้นเมื่อก้าวเข้าสู่ครึ่งหลังของเกมการแข่งขัน พวกเขายิงประตูที่สามได้ บาร์เซโลนาเหลือแค่ประตูเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้เกมจบลงด้วยผลรวมเสมอกัน ซึ่งจะบังคับให้เกิดการต่อเวลาพิเศษ เพื่อที่จะทำประตูที่ห้าภายในช่วงต่อเวลา สามสิบ นาทีนี้ให้ได้และคว้าชัยชนะไป แต่ พี เอส จี ก็ดูเหมือนจะไม่ปล่อยให้สิ่งนั้นเกิดขึ้น อุ้ย มันเป็นประตู ประตูนี้ไม่ใช่ประตูธรรมดา แต่เป็นประตูจากเกมเยือน และตามกฎของยูฟ่าถ้าสกอร์รวมเสมอกันเนี่ย ทีมที่มีประตูจากเกมเยือนมากกว่าจะได้เข้ารอบต่อไป ดังนั้นตอนนี้การต่อเวลาพิเศษจึงไม่ใช่ทางเลือกแล้ว บาร์เซโลนาไม่ได้ไล่ตามแค่ประตูเดียวอีกต่อไปแล้ว ตอนนี้พวกเขาต้องการ สาม ประตูใน ยี่สิบ นาที ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นความท้าทายอย่างที่สุด กองเชียร์เริ่มสิ้นหวัง ทุกคนต่างเริ่มนิ่งให้กับทีมของเขา อย่างไรก็ตามเมื่อเกมมาถึงช่วงนาทีสุดท้าย เนย์มาร์ผู้ไม่ยอมแพ้ได้ปลุกความหวังให้ทั้งสนามด้วยลูกยิงฟรีคิกนอกเขตโทษ เนย์มาร์ยังคงต่อสู้อย่างสุดชีวิตกับอุปสรรค สวรรค์เป็นใจบาร์ซ่าได้จุดโทษ และเป็นเนย์มาร์ที่สังหารไปอย่างรีบเร่ง เขายิงได้สองประตูอย่างรวดเร็ว สกอร์รวมตอนนี้คือ ห้าต่อศูนย์ และเหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่นาที หากบาร์เซโลนาจะผ่านเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศ พวกเขาต้องทำบางอย่างให้เกิดขึ้นตอนนี้ ตอนนี้เท่านั้น บอลกลับมาที่เนย์มาร์ เขาชิปบอลข้ามกองหลังไปอย่างนุ่มนวลในเขตโทษ เพื่อให้เซอร์เก้โรเบโตยิงประตูสุดท้าย แฟนบอลเจ้าบ้านร้องไห้ด้วยความสุขและบาร์เซโลนาก็ผ่านเข้ารอบก่อนรองชนะเลิศไปได้